The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Enterprise Podcast นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยในเรื่องของว่า RPA ค่ายไหนนะครับที่องค์กรควรจะเลือกมาใช้งาน ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าชั่วโมงนี้นะครับเทรนของ Digital Transformation เนี่ย ข้อแรกเลยที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงมาเนี่ยก็คือเรื่องของตัว RPA นะครับ องค์กรเนี่ยคงแบบคิดว่าการที่เราจะทำ Automation เนี่ยเพื่อให้การทำงานแบบ Repetitive Task เนี่ยมันง่ายนะครับและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ องค์กรนะครับเขาก็เลยเลือกตัว RPA เนี่ยเข้ามาเป็น tool นะครับที่จะทำการทำ Digital Transformation ในองค์กร แต่แน่นอนว่าไอตัว RPA นะครับมันมีระบบของหลายค่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Automation Anywhere UiPath หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันกำลังเป็นที่นิยมแต่ว่าคำถามหลักเลยที่ทุกคนควรจะถามกลับมาก็คือ แล้ว RPA ค่ายไหนล่ะที่เหมาะกับองค์กรของคุณแล้ว RPA ค่ายไหนที่มันเหมาะสมกับการที่จะมาทำ Automation นะครับ วันนี้นะครับทาง The Enterprise ของเรานะครับ ก็เลยมองว่าเดี๋ยวเราจะทำการทำศึก RPA ชน RPA มาให้ชมกันนะครับว่าเออเราควรที่จะใช้ตัว RPA ค่ายไหนดีนะครับ วันนี้เนี่ยทาง The Enterprise นะครับเราเลือก RPA 3 ค่ายมานะครับ ค่ายที่1เนี่ยก็คือเรื่องของ Automation Anywhere ค่ายที่ 2 คือ UiPath นะครับ แล้วก็ค่ายที่3เนี่ยก็คือตัว Blue Prism นะครับ ถามว่าเอ๊ะแล้วเรา ทำไมเราถึงเลือก 3 ค่ายนี้มาให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราเลือกมาจากทาง Gartner Report นะครับ Magic Quadrant ของการ Gartner นะครับ เราเลือกตัว Top 3 Leader ขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะเห็นจากในรูปนะครับ หรือว่าถ้าใครฟังจากพอดแคสต์เนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ คือ ทาง Gartner เนี่ยเขาจัดอันดับนะครับ เราก็จะเลือกตัว Top 3 Leader ของทาง RPA ขึ้นมา ตัวแรกคือเป็นตัว UiPath นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ Automation Anywhere แล้วก็ไล่เรียงลงมาก็จะเป็นตัว Blue Prism นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ ในโลกขององค์กรนะครับ มันมีตัว RPA เนี่ยเยอะเยอะพอสมควรเลย เราสามารถเลือกใช้ได้ตามรูปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราขออนุญาตเลือกมาเฉพาะแค่ top three แล้วกันเนาะ นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะ ไปเปรียบเทียบกันเนี่ย ผมขอมาเล่าให้ฟังก่อนว่าตัว RPA ที่เราเลือกมาใน 3 เจ้านี้มันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วกันนะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยคือตัว Automation Anywhere ก่อตั้งบริษัทนะครับ ก่อตั้งที่ ซานโจเซนะครับ แล้วก็มีการ rebrand เปลี่ยนเป็น Automation Anywhere ในปี 2010 จริงๆ เดี๋ยวจะเรียก Automation Anywhere ว่า AA แล้วกันเนอะเพื่อให้ง่าย เพราะว่าในตลาดเขาก็จะเรียกว่า AA กันนะAA นะครับสามารถรองรับการทำงานแบบ end to end ของกระบวนการทำงานทางธุรกิจได้ทั้งหมดเลยนะครับเขาเขียนมาอย่างนี้ รวมถึงการทำงานของธุรกิจขนาด เล็กกลางไปถึง Enterprise ระดับใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็การพัฒนาเนี่ยและการควบคุมระบบการทำงานของ robot นะครับ AA เนี่ยจะทำทุกอย่างเป็น web-based หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ manage automatic tasks หรือว่าการทำในเรื่องของ monitoring ที่เขาจะเรียกว่า control room นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็น single point หมดเลยนะครับ แล้วก็ provide เป็นระบบแบบ cloud หรือ on premise ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างจะสะดวกมากสำหรับตัว Automation Anywhere สำหรับองค์กรขนาดเล็กหรือกลางเนี่ยที่ไม่อยากจะลงทุนในเรื่องของฮาร์ดแวร์ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวถัดไปตัวนี้ UiPath นะครับ ตัว UiPath เนี่ยเขาก่อตั้งขึ้นในปี 2005 นะครับ ตัว UiPath เนี่ยเป็น Automation Platform ที่เขาเคลมว่าเป็นตัวที่สามารถขยายหรือ Scale up ขึ้นไปได้ สมมุติว่าเราใช้ กับแอปพลิเคชันเล็กๆเนี่ยแล้วเราสามารถขยายขยายขยายต่อไปได้นะครับ ตัวนี้จะรองรับการทำงานบนระบบ infra ของเดิมที่ทางองค์กรมีอยู่ได้ด้วย หมายความว่ายังไง หมายความว่า มันจะค่อนข้างจะง่ายต่อการ install เข้าไปใน infra ที่ทุกๆ องค์กรเนี่ยคาดว่าจะมีอยู่หมดแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยเป็นรูปแบบของ drag and drop interface เกือบทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ตัว programming language สักเท่าไหร่นะครับในการทำงานก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะง่าย คล้ายๆกันเหมือนกึ่งเป็น low code platform แล้วกันเนอะที่ทุกคนจะรู้จักกันนะครับ ตัวนี้ก็เลยคิดว่าตัว UiPath เนี่ยก็ได้รับความนิยมในระดับ หนึ่งเลยนะครับในองค์กรทั่วโลกนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 3 ที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกันก็คือเรื่องของตัว Blue Prism นะครับ ตัว Blue Prism เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 2001 เลยนะครับค่อนข้างจะประมาณ 20 ปีได้แล้วนะครับเขามีจุดประสงค์ในการก่อตั้งคือพัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยพัฒนาการทำงานขององค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะอันนี้ ค่อนข้างจะเหมาะกับคำว่า Digital Transformation มากๆนะครับแล้วก็ตัว Blue Prism เนี่ยสร้างอยู่บน Microsoft .NET Framework เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนถ้าเกิดว่าคุ้นชินกับ .NET Framework เนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำงานได้ง่ายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทาง Blue Prism เนี่ยเขาเป็น แรกๆเลยนะที่ทำ Pre-package ขึ้นมา Pre-package หมายถึงว่าสามารถนำมันมาใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ robust feature เช่นแบบโฟกัสในการ มอนิเตอร์ในเรื่องของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็มอนิเตอร์พวกเซิร์ฟเวอร์ได้เยอะนะครับ อย่างเช่นการดู load balance การทำ encryption หรือการทำ audit นะครับ ตัว Blue Prism เนี่ยเขาก็โตมากับมุมมองนี้นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊แล้วการเปรียบเทียบว่า RPA 3 เจ้านี้นะครับ 3 ค่ายนี้เขาดี หรือเขาได้เปรียบข้อเสียเปรียบอะไรกันยังไงเนี่ย ทาง The Enterprise เลยขอยก 8 พารามิเตอร์สำคัญแล้วกันนะครับ ในการที่จะนำมันมา compare ให้แต่ละค่ายเนี่ยดูว่า ในองค์กรของคุณเนี่ยอาจจะอยากจะเลือกใช้ตัว RPA แบบไหนอย่างไรโดยมี 8 พารามิเตอร์ที่เราสามารถนำมันมาเปรียบเทียบกันได้นะครับ ข้อที่ 1 เลยพารามิเตอร์แรกนะครับ เรื่องของ Community Version Community Version คืออะไร เหมือนเราใช้ตัว Trial Version เลย เราสามารถดาวน์โหลดลงมาแล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรีได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัว AA UiPath เนี่ยเขามีให้ใช้งานนะครับ สามารถเข้าไปหน้าเว็บเขากรอกข้อมูลบางอย่างที่เขาต้องการ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาทดลองใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เราเรียกว่าตัว Community Version แต่ตัว Blue Prism เนี่ยจริงๆเขาก็มีนะครับ แต่ว่าเขา require อะไรบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ไปอธิบายในพารามิเตอร์ถัดไปนะครับ พารามิเตอร์ที่2นะครับคือตัว evaluation version มันแตกต่างกับ community version อย่างไรนะครับ ตัว community version เนี่ยเวลาเราดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย trial version มันอาจจะทำให้เราสามารถแบบ ทำงานได้บางส่วนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นองค์กรระดับใหญ่กลางลงมาเนี่ยนะครับเราอาจจะอยากทดสอบฟีเจอร์เพิ่มมากขึ้น เขาอาจจะ limit บางอย่างไว้ว่าเอาอาจจะใช้ได้กี่ครั้ง หรือว่า ไม่มีฟีเจอร์อะไรบางอย่างที่เราต้องการมานำมาทดสอบนะครับ ในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เราเรียกว่า evaluation version เนี่ยหมายความว่าเราต้องการจะซื้อแล้วเราสนใจแล้วเราใช้ community version เราอยากใช้ฟีเจอร์เพิ่มมากขึ้นนะครับเขาก็มีให้เวอร์ชันตัวพวกนี้นะครับตัว AA เนี่ยเขาเปิดให้ใช้งานฟรีเลยนะครับประมาณ 45 วัน ก็มีตัว UiPath เนี่ยก็เปิดให้ใช้งานประมาณ 30 วันนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับตัวเลขต้องไปลองเช็คดูกับที่หน้าเว็บของทาง RPA ของแต่ละค่ายนะครับแต่ทาง Blue Prism เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ จริงๆแล้วเขามีนะครับ แต่ว่าเรา require server ละกันเนาะมันไม่ได้เป็น cloud base ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะใช้ cloud version ของทาง Blue Prism เนี่ยต้องมี Azure account ก่อน ซึ่งก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่กับบางองค์กรเนี่ยถ้าเกิดว่ามี Azure license อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้เขาก็เคลมมาแบบนี้นะครับผม ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับสำหรับตัวเวอร์ชันที่เราจะหยิบยกขึ้นมานำมาใช้งานหรือมาทดสอบนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า RPA นี่มันเหมาะกับเราจริง ๆ นะครับ ในส่วนพารามิเตอร์ที่3น่ะคือเรื่องของ robot นะครับ ตัว robot คืออะไรนะครับ จริง ๆ แล้วตัว RPA มันประกอบไปด้วย robot อยู่แล้วเนาะที่มันเป็น robot ทำงานให้เราแบบ automate นะครับ ตัว robot เนี่ยเราจะแยกออกเป็น front end กับ back end หรือที่ถ้าเราคุ้นชินกับ RPA แล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่า attend กับ unattend นะครับ การทำงานแบบ front end หรือ attend เนี่ย มันสามารถทำงานแบบ เปิดมาแล้วก็เราจะเห็นบอททำงานเลย เราสามารถกดสั่งทำงานได้นะครับ แบบออนไลน์ ก็คือสมมุติว่าเราตั้งการทำงานของบอทเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราสามารถกดปุ๊บกดไปปุ๊บมันก็จะดำเนินการทำงานให้เราโดยที่เราจะเห็นบอททำงานเลยแต่มันจะเร็วนิดนึงนะครับ กับอีกส่วนหนึ่ง back office หรือว่า back end เนี่ยที่เราจะรู้จักกันในชื่อของ unattend แล้วกันเนาะ unattend เนี่ยมันเป็นการทำงานแบบออฟไลน์ออฟไลน์นี่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ หมายถึงว่าเป็นการทำงานแบบตั้ง job แล้วกัน ว่าเราไม่ได้อยู่ที่หน้าจอเนี่ยเรา Deploy bot เอาไว้ในเครื่องเราเปิดทิ้งไว้หรือในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ตัวบอทเนี่ยจะสามารถ schedule การทำงาน แล้วก็ ตั้งการทำงานแบบ automatic ได้เลยนะครับ ซึ่งใน 3 เจ้าไม่ว่าจะเป็น AA UiPath หรือว่า Blue Prism เนี่ยเขาก็รองรับการทำงานแบบนี้หมดไปแล้วนะครับ จริงๆมัน เขามีการแข่งขันกันแล้วกันเนาะเมื่อก่อนอาจจะแบบมีไม่ครบนะครับน Blue Prism อาจจะยังไม่มีunattend แต่ตอนนี้เขาก็พัฒนาจนมันมีไปแล้วนะครับ ไอตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของพารามิเตอร์ของทาง robot นะครับ ในส่วนพารามิเตอร์ที่ 4 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Macro Recorder Macro Recorder คืออะไรนะครับ Macro Recorder เนี่ยเป็นฟีเจอร์การทำงานแล้วกันเนาะ ที่จะสามารถ record ขั้นตอนการทำงาน แล้วก็logic การทำงานของ User แบบ automatic เลย ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าช่วย ทำ RPA Automation Process การเปิด Sale Order ให้หน่อย แทนที่เราจะมาเขียนโปรแกรมทีละขั้นทีละขั้นว่ากดอะไรนะครับ เราสามารถให้ User กดเป็น step ที่เขาทำงานได้เลย แล้วใน robot ตัวนี้นะครับ ตัว Macro Recorder เนี่ยมันจะเป็น Record เอาไว้ แล้วก็ generate ออกมาเป็น RPA สมบูรณ์แบบให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมอะไรเลย อาจจะมีแก้ไขพารามิเตอร์เล็กน้อยนะครับ ฟีเจอร์นี้ค่อนข้างจะ เป็นที่มีประโยชน์มาก ๆสำหรับคนที่พัฒนาเนาะ ตัว Automation Anywhere หรือ AA กับ UiPath เนี่ยเขามีฟีเจอร์นี้นะครับ แต่ว่าตัว Blue Prism เนี่ยเขาไม่ได้มี ไอ้คำว่าไม่ได้มีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาทำงานได้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะโฟกัสในรูปแบบการทำ Automation เนี่ยแบบอื่น ๆ แทนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ 4สำหรับตัว Macro Recorder นะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าองค์กรของเราเนี่ย มี skill เยอะน้อยแค่ไหน แล้วสามารถทำการทำงานแบบ Macro Recorder ไปเลยจะดีกว่าไหม หรือว่าเรา Macro Recorder เอาไม่อยู่หรอก เราอาจจะต้องไปใช้การเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมแทน มันก็อยู่ที่ความต้องการของทางองค์กรด้วยนะครับ ตัวที่ 5 ตัวถัดไปเป็นเรื่องของ process designer นะครับ process designer คืออะไร เปรียบเทียบในมุมมองมันเป็น tool แล้วกัน เป็น tool ในการที่เราไว้พัฒนาตัว robot ตัวนี้นะครับ ตัว Automation Anywhere เนี่ยหรือ AA เนี่ยนะครับเขาจะเสนอการทำงานแบบ virtual process ผสมกับ script base หมายความว่าอะไร หมายความว่ามี drag and drop แน่นอนครับ ไม่ต้องเขียนโปรแกรมเป็นบรรทัดสีดำๆเนาะ ก็สามารถ drag and drop ตัว tool process ต่างๆ ได้เป็น virtual เลยนะครับ แต่ว่าจะผสมกับการเขียน script base เข้าไปด้วยเป็นพวก JavaScript อะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัว UiPath กับตัว Blue Prism เนี่ยเขาเสนอเป็น fully visual process base เลยนะครับ แต่ว่าถ้าแน่นอนว่าถ้ามีการทำงานแบบ full steam ต้องการอัด logic หนักๆ เข้าไป มีการติดต่อ API เนี่ย ก็จะต้องมีการเขียนโปรแกรมเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าตัว UiPath เนี่ยเข้าใจว่าเขาจะทำงานได้ ในเรื่องของการทำงานได้แบบ virtual ได้ง่ายกว่า แต่ว่าดู Blue Prism เนี่ยด้วยความที่เขา base อยู่บน Java นะครับ ก็จะต้องเขียนภาษา Java ด้วยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูในสำหรับตัว Process Designer ตัวนี้นะครับ ตัวถัดไปเป็นเรื่องของ pricing model เราอาจจะงงว่าแล้วตัว RPA แต่ละเจ้าเนี่ยเขาคิดราคาเรายังไงนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ แนะนำให้องค์กรต้องดูเลยนะครับ ตัว AA กับตัว Blue Prism เขาคิดตามราคาจำนวนบอท เหมือนเขาจะขายแล้วว่าขาย robot เป็นตัวตัวนะครับ เอาอยากต้องการจะใช้บอทกี่ตัว 3 ตัว 5 ตัว 10 ตัวแล้วแต่ แล้วเราก็เอาบอทไปทำงานตามหน้าที่ต่างๆของเรา แต่ตัว UiPath เขาจะคิดราคาตามจำนวนของแอปพลิเคชันนะครับ ว่าเราเอาตัว UiPath เนี่ยไปใช้กับแอปพลิเคชันกี่แอปพลิเคชัน หรือเรียกง่ายๆว่า per application กับ per bot เนาะ เพราะฉะนั้นในมุมมองนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราซื้อบอทมาตัวหนึ่งแล้วเราทำงานได้เรามีแอปพลิเคชันเยอะมากเลย เราทำงานแบบ 10-20 แอปพลิเคชัน อาจจะลองพิจารณาการทำคิดเงินแบบ per bot แทน แต่ถ้าเรามีแอปพลิเคชันแบบน้อยมากตัว 1 แอป 2 แอปแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องการบอทจำนวนมากๆเนี่ยเข้าไปทำงานในแอปพลิเคชัน ที่มีไม่กี่ตัว เราอาจจะลองพิจารณาการคิด pricing model แบบ per application แทนนะครับสำหรับตัว pricing model นี้ก็อยากจะให้ลองพิจารณาดูด้วยนะครับ ว่าองค์กรของคุณเนี่ย เหมาะกับ pricing model แบบไหนถึงจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ prerequisite prerequisite คืออะไรนะครับอย่างที่ทาง The Enterprise เน้นย้ำในทุกบทความเลยนะครับว่า prerequisite คือ skill set ของคนในองค์กรของเรา มันพร้อมหรือยัง ถ้าเกิดเราบอกว่า skill set ขององค์กรของเราเนี่ย มี programming skill แบบแน่นมากนะครับ ก็อาจจะลองมองหาตัว RPA ค่ายที่เขาเปิดกว้างในการ develop อย่างตัว Blue Prism อย่างเงี้ยครับ Blue Prism เนี่ยเขาเคลมว่า เขาทำงานแบบ Visual ได้ แต่ว่าเขาด้วยความที่เขามี Java Base ด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้คนที่มี skill เยอะนิดนึงในการเขียนโปรแกรม เพื่อที่จะมาพัฒนาตัว RPA นี้ให้สมบูรณ์แบบในกับตัว Blue Prism นะครับ แต่ตัว AA หรือ Automation เนี่ย Anywhere เนี่ยนะครับ เป็น tool ที่ค่อนข้างใช้ง่าย แล้วก็มีแค่เป็นพวก JavaScript เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะ require beginner programming skill เราก็เพียงพอแล้ว แต่ UiPath เขาก็เคลมว่าไม่ต้องมี skill programming เยอะนะครับ แค่ drag and drop มี virtual skill ในการทำ process virtual skill base พวกนี้ก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้แล้วนะครับ จะเห็นว่า จาก 8 พารามิเตอร์ที่ผมพูดมานะครับ ผมไม่ได้เปรียบเทียบนะครับว่าอะไรดีกว่าอะไรนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยคือต้องกลับมาที่คำถามเดิมครับว่า RPA ค่ายไหนดีที่สุด ตอบไม่ได้ครับ ต้องเรียนตรงๆเลย เพราะว่า The Enterprise เคยเน้นไว้เสมอว่าไม่มีซอฟต์แวร์ไหนดีกว่าซอฟต์แวร์ไหน เราเปรียบเทียบ ERP CRM HCM เราเปรียบเทียบมาหมดแล้วนะครับ เราไม่ได้ชูว่า ตัวซอฟต์แวร์ค่ายไหนมันดีกว่ากัน จริงๆแล้วมันอยู่ที่ลักษณะของการใช้งานมากกว่านะครับ ว่าองค์กรของเราเนี่ยมี culture อย่างไรนะครับ ว่าที่จะสามารถนำมันไปใช้งานบางซอฟต์แวร์บางตัวเนี่ย มันอาจจะทำงานโดยที่ ไม่ require technical skill หรือทำงานแบบ complex มากๆ ก็ยังไม่ได้ หรือองค์กรของเราเนี่ยอาจจะแบบต้องการความ complex มากๆนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการความต้องการแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้น key takeaway แรกของทาง The Enterprise เนี่ยควรจะเข้าใจ organization culture หรือองค์กร culture ขององค์กรของคุณก่อน ถ้าคุณมี development skill สูงๆเนี่ย คุณสามารถไปกับซอฟต์แวร์ที่มันล้ำๆ สามารถพัฒนา base ของ programming ตอบสนองความต้องการของคนใช้งานได้อย่างเต็มที่เลย แต่ถ้าองค์กรของคุณทีม IT อาจจะยังป้อแป้อยู่ ยังไม่ได้มี skill set เยอะนะครับ ก็อาจจะลองมองหาซอฟต์แวร์ที่มันเหมาะกับ skill set ของเรา แล้วก็นำมันมาเลือกมาใช้งานนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมได้อธิบายไปในพารามิเตอร์ตัวสุดท้ายนะครับ เรื่องของ prerequisites นะครับว่า ก่อนที่คุณจะเลือก RPA มาใช้งานเนี่ย คุณสามารถ evaluate องค์กรของคุณก่อนได้ว่าพร้อมที่จะใช้งาน RPA ที่มี prerequisites ประเภทไหนอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่จะเป็นเรื่องของ key takeaway ของวันนี้นะครับ เน้นย้ำเสมอนะครับว่า เราอาจจะเลือก RPA ที่ไม่ได้ เราไม่ได้ทำเองแล้วกัน เราไปจ้าง vendor ที่เขาเป็น partner กับ RPA มาทำนะครับ process ของการเลือก RPA เนี่ยเป็น process เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ เราแนะนำว่า vendor selection เนี่ยก็มีความสำคัญใน process นี้มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็อยากจะให้ลองมองไปถึงในเรื่องของ long term support ด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เราจ้าง vendor เข้ามาทำงานพัฒนา RPA ตาม requirement ของเราเนี่ย พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปนะครับ แต่ทีม IT ของเราหรือทีม user ของเราเนี่ยสามารถใช้งานมันแล้วเราสามารถ support การทำงาน RPA ไปได้เรื่อยๆ หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกจุดประสงค์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่อยากจะเน้นว่ามันเป็น key takeaway ที่ทางองค์กรเนี่ยควรจะเลือกเลยว่า RPA แบบไหน character culture ขององค์กรเราถึงเอาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของตัว long term support ที่อยากจะให้ concern เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นทริปแล้วกันนะครับ จากประสบการณ์ของ The Enterprise เนี่ยเราก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกแล้วเราไปโหลด Community Version มาแล้ว Evaluation Version มาแล้ว แล้วเรายังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเลย เรายังใช้ไม่เป็นเลย ลองติดต่อ Vendor ให้เขาเข้ามาทำ demo ดูนะครับ มันก็จะมี Vendor ที่เขาเป็น Partner Certify กับทาง RPA ค่ายต่างๆ ถ้าเราเลือกเราสนใจ RPA ได้แล้วเนี่ย อาจจะลองติดต่อเข้ามาดูนะครับว่าให้เขามาช่วยมา demo หน่อย เอาโจทย์ไปให้เขาทำดูนะครับว่าเขาสามารถทำอย่างที่เราต้องการได้ไหม ก่อนที่เราจะจ้างเขามาทำงาน พร้อมกับเตรียมทีม IT ของคุณให้พร้อมนะครับใน skill set ที่จะต้อง support RPA ต่อไป เพราะไม่ใช่ว่าเอาจะทำ RPA อย่างเดียว ใน 10 process แล้วเราจบเนาะการทำ Digital Transformation มันไม่ได้เป็นขยักเดียว มันจะทำเป็นขยักโตไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรของเราก็ควรจะนำตัว RPA นี้มาพัฒนาแล้วก็ scale roll out ไปใน process ถัดๆไปได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยทาง The Enterprise ก็อยากจะ มานำเสนอในตัวพอดแคสต์ตัวนี้นะครับในเรื่องของว่า RPA ค่ายไหนที่องค์กรควรจะ เลือกไปใช้งานนะครับ ก็หวังว่า จะสามารถนำความรู้กับเทคนิคที่เราให้นะฮะมาเลือก RPA ที่เหมาะสมกับองค์กรของคุณได้ ยังไงฝากติดตาม The Enterprise Podcast ในตอนถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน